เปิดประตูความรู้สู่เคมี เรื่อง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นเกิดจากการส่งต่อพลังงานของอนุภาคตัวกลางจากอนุภาคหนึ่งไปยังอนุภาคที่อยู่ข้างเคียง ขณะที่เกิดคลื่นขึ้นทุกอนุภาคบนตัวกลางก็จะสั่นกลับมารอบตำแหน่งสมดุลโดยไม่มีการเคลื่อนที่ตามคลื่น สมบัติคลื่น มีสมบัติที่สำคัญ 2 ประการ 1. ความยาวคลื่น หมายถึงระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่รอบหนึ่งรอบ ครบหนึ่งรอบ มีหน่วยเป็นเมตร 2. ความถี่ของคลื่น หมายถึงจำนวนรอบของคลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านจุดใดจุดหนึ่งในเวลา 1 วินาที มีหน่วยเป็นจำนวนรอบต่อวินาที สัญลักษณ์ของคลื่นนะคะ แสงที่ตามนุษย์รับรู้ได้ เรียกว่าแสงที่มองเห็นได้ มีความยาวอยู่ในช่วง 400 ถึง 700 นาโนเมตร คลื่นที่ส่งมาจากดวงอาทิตย์ได้แต่ไม่สามารถแยกเป็นสีต่างๆได้ จึงมองเห็นเป็นสีรวมกันเรียกว่าแสงขาว สเปกตรัม หมายถึง แถบสี แถบสองสี หรือเส้นสีของพลังงานในรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า <coughs> เมื่อผ่านเข้าไปปรากฏอยู่ในสเปกตรัม อยู่ในสเปกโตรสโคป สเปกตรัมมีสองชนิด สเปกตรัมต่อเนื่องและสเปกตรัมไม่ต่อเนื่อง แสงสีต่างๆ แสงสีม่วง มีความยาวคลื่น 400 ถึง 420 นาโนเมตร แสงสีครามหรือสีน้ำเงิน มีความยาวคลื่น 420 ถึง 490 นาโนเมตร แสงสีเขียว มีความยาวคลื่น 490 ถึง 580 นาโนเมตร แสงสีเหลือง มีความยาวคลื่น 580 ถึง 590 นาโนเมตร แสงสีแสด มีความยาวคลื่น 590 ถึง 650 นาโนเมตร แสงสีแดง มีความยาวคลื่น 650 ถึง 700 นาโนเมตร โจทย์คือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่น 400 นาโนเมตร จะมีความถี่และพลังงานเท่าใด สูตรการหาความถี่คือ R เท่ากับ c ส่วนแลมดา R เท่ากับ 3 คูณ 10 กำลัง 8 หารด้วย 4 คูณ 10 กำลัง 2 คูณด้วย 10 กำลังลบ 9 เท่ากับ 0.75 คูณ 10 กำลัง 15 ต่อไปพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หาจาก E เท่ากับ HR E เท่ากับ 6.625 คูณ 10 กำลังลบ 34 คูณกับ 0.75 คูณ 10 กำลัง 15 เท่ากับ 4.9 คูณ 10 กำลังลบ 9 จูล